พอร์ตแรกที่ปั้นเนี่ยคือปั้นจากหมื่นไป1.7 ล้านเนี่ยมีอาจารย์มอนิเตอร์ แต่พอร์ตที่2เทรดเองโดยที่ไม่มีอาจารย์มอนิเตอร์แต่ไปได้แค่ประมาณ
อืม
600,000 แล้วก็ cut แล้วก็พอเจอแนวต้าน
600,000
แต่ว่ามาปีนี้อาจารย์ก็ไม่มีเขาไม่ได้มามอนิเตอร์แหละแต่ก็สามารถปั้นพอร์ตได้ทะลุแนวต้านพอร์ตที่2
ใช่ อืม ตอนแรกก็ตั้งไว้3 ปีด้วยวันแรกจำได้เลยที่บอกกันทุกคนอ่ะพอร์ตเนี่ยจะทำแบบเดิมอยู่ๆมันก็แบบคุมตัวเองได้ดีมากอ่ะสมัยก่อนเนี่ยนั่งสมาธิไหมนั่งครึ่งชั่วโมงนะทุกวันนะแล้วบอกเลยว่าที่ชนะตลาดแรกๆเนี่ยเพราะการนั่งสมาธิเพราะว่าการนั่งสมาธิเนี่ยมันทำให้เราจับเขาเรียกว่านิสัยการทำแบบ automatic อ่ะของเราได้
จับนิสัย
อืม
การกระทำแบบ automatic คือทำโดยที่ไม่ต้องคิด
ใช่
ถ้าเป็นในการเทรดเช่นอะไรบ้างครับพี่
ก็อย่างเช่นสมมตินะคือสมัยก่อนเนี่ยเวลาที่กราฟไปใช่ไหมแล้วเรากลัวตกรถอะ FOMO อะเราก็จะรีบเข้าเลยเพราะสมองเราตกใจไงบางทีเนี่ยมันยังไม่ถึงจุด cut เลยเราก็ถือไม่ได้อะเราก็รีบ cut แล้วบางทีเนี่ยถึงจุด cut แล้วอะแต่นิสัยของเราคือกูไม่ยอมแพ้แต่พอเรานั่งสมาธิมันเหมือนมันเป็นการฝึกความแข็งแกร่งทางจิตใจมันจะสามารถทำให้เรามีสติอะทันพฤติกรรมการทำแบบ automatic บางครั้ง cut แล้วนะแล้วรู้นะว่าคือต้องปิดก่อนนะผ่านสักวันสองวันน่ะแต่พอเปิดอีกทีปั๊บก็เอาต่อละ
การที่พี่นั่งสมาธิวันละ30 นาที
มันก็ช่วยได้เยอะตอนนั้นนะมันก็มีบางวันที่เราบอกว่าตัวเองเราจะหยุดแล้วเราก็สามารถหยุดได้แต่บางทีเหลี่ยมเราก็แตกอะนึกออกไหมอารมณ์เรามันขึ้นขึ้นลงลงอะตอนนั้นอะความเสถียรอะมันไม่ได้แบบคงเส้นคงวาไงบางครั้งนะได้แล้วนะแล้วตามแผนแล้วนะแม่งจะเอาต่ออะ
อืม
แล้วบางทีเราได้แล้วอะถ้าเราหยุดอะก็คือได้แล้วไง 10%แต่เราไปเห็นอะเราไป
แล้ว สวยเหมือนกันนะ
แม่งสวยใช่ป่ะแล้วพอเราไปเข้าปุ๊บมันก็ไปล้างไอ้กำไรที่เราได้อะหัวเสียอีกอ่ะบางทีก็แก้จากที่จะได้
<laughs>
10%แม่ง
ถ้าไม่แก้ก็ปิดจอก็ไม่เอ้ยไม่น่าเลยวะ
ถูกป่ะ
อืม